บอกเลยว่าวันนี้นะมาในราคาที่แบบว่าตัวละสี่สิบเก้าขั้นต่ำห้าสิบตัวนะคะลูกค้าค่ะนี่อันนี้เป็นแพ็คเดี๋ยวจะแกะจากแพ็คมาให้ดูเป็นบางส่วนแล้วเดี๋ยวขึ้นราวให้นะคะระหว่างนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตแกะให้ดูก่อนละกันนะนี่อย่างตัวแรกมานี้ก็จะเป็นแบบว่า
รวมเลย
เนี่ยใช่มันจะรวมทั้งแบบว่าเสื้อกระโปรงกางเกงเดรสอะไรแบบนี้ก็คือจะปนมาในกระสอบหมดเลยเนี่ยผ้าใหม่มากลูกค้างานมือหนึ่งนะตัวนี้งานมือหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไม้ให้หน่อยมีไม้หนีบไหม
รวมหมดเลยเดทกระโปรงเสื้อ
ใช่
ชุดบางทีมีเซ็ตด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมีเซ็ตด้วยลูกค้าคือสามารถลุ้นได้เลย
สูทอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ารวมเลย
เนี่ย น่ารักมากเลย
เน้นเป็นแฟชั่นนะ
แบบเนี้ย ใช่ออกสไตล์แฟชั่นทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะคือตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็นงานมือหนึ่งที่แบบว่ามือหนึ่งแบบสวยๆสดๆแบบนี้ใครที่เป็นสายเล่นงานมือหนึ่งอยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะหรือว่าอยากเอาไปเติมเสริมกับงานมือสองก็ได้นะลูกค้า
แพ็คถุงทุกตัว
เนี่ย ใช่
ลูกค้าดูถุงเขาอย่างดีเลยนะ
แพ็คมาอย่างดีลูกค้าค่ะ
อันนี้จะแตกต่างจากพวกงานชีอิน
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะแบบพรีเมียมพรีเมียมขึ้นมา
อันนี้มันพรีเมียมกว่า เป็นที่เขาขายในแบบพวกตึกที่จีนงานเกาหลีอะไรพวกนี้ลูกค้า
อ่าอุ๊ยอันนี้แบบสไตล์สาวเวียดมากแม
นี่เด่ท
ดูเลยอุ๊ยต้นทุนสี่สิบเก้าบาท
เนี่ยสี่สิบเก้าบาทลูกค้าป้ายพร้อม
เนี่ย ได้แบบนี้ไปคือคุ้มมากนี่อันนี้ก็เป็นงานเสื้อนะคะมันก็จะคะรวมกันไปนะลูกค้าค่ะในกระสอบนี้เลยนะนี่
นี่เสื้อแฟชั่นลูกค้า
แอบไอนิดนึง มีความแบบไอเป็นฝีดาษลิงหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้กำลังระบาดนะนี่อันนี้น่ารักมากลูกค้าสีสวยมาก อีกคนไอ
นี่ลูกค้ามีถุงพร้อม
ลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่คะ อันนี้จะขาย
ราคาส่งตัวละสี่สิบเก้าบาทค่ะลูกค้าขั้นต่ำห้าสิบตัวนี่เดท
ใช่อุ้ยสวย
มันรวมหมดเลยนะสี่สิบเก้าสูทเซ็ตเดทเสื้อกางเกงกระโปรงลูกค้ามียีนด้วย
ใช่นี่
คือมันเป็นรวมแฟชั่นมาเลยลูกค้าส่งตัวละสี่สิบเก้าบาท
เนี่ย
อันนี้มือหนึ่งนะคะ
ใช่เดี๋ยวอันนี้
ป้ายพร้อมนี่ไหมพรม
โชว์แล้วเดี๋ยวเอาใส่ถุงกลับให้เหมือนเดิมนะลูกค้า
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไม้แขวนให้ดูนะลูกค้า
วินี่น่ารัก
อันนี้
ไปห้อยอุ้ยอันนี้สวยมาก
อุ้ยนี่
โคตรสวยเลยสี่สิบเก้าบาท
ลูกค้า สี่สิบเก้าบาท อุ้ยเลิศมากอะ
นะ
พรีเมียมมากลูกค้า
ลูกค้าใครที่ต้องบอกว่าอยากได้งานมือหนึ่งแล้วก็เพิ่มความพรีเมียมเข้าไปลุ้นแฟชั่นได้มากขึ้นนะพี่ขา
ขอบเยอะอยู่นะ
มาลุ้นอันนี้ได้ใช่ขอบเยอะแล้วดูสิเนี่ย
นี่
สวยๆกันเลยลูกค้าคุ้มมาก
ลูกค้าไม่ต้องกลัวแบบว่างานเก่างานอะไรเพราะมันมือหนึ่ง
ใช่
มือหนึ่งนะลูกค้า
เลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเป็นงานค้านะลูกค้า
มันจะคะไปเลยพี่ขาต้องไปลุ้นเอาเองนะว่าข้างในลูกค้าจะได้เสื้อได้กระโปรงอะไรไปมากน้อยเท่าไหร่นะ
สวยลูกค้าตัวนี้สวยถ้าราคาส่งสี่สิบเก้าใครไปทำต่อได้แบบว่าเก้าเก้าเลยลูกค้า
นี่โอ้โห
เก้าเก้าทั้งร้านงานมือหนึ่งนะไม่ใช่มือสองอย่างเงี้ยเอาไปเลย่ลูกค้ากำไรเท่าตัว
ใช งานใหม่และแบบว่าบางตัวก็คือมีป้ายติดไปให้ด้วยนะพี่คะ
เดท นี่กางเกง
โอ้ยไอ้ตัวน้ำให้พี่เลย พอจะพัง
สวยมาก สม็อกหลัง
สเวตเตอร์ไหมพรมหน้าเพจยังมีค่ะพี่ตัวนั้น แอล เจ็ดสิบสอง เนาะบู แอล เจ็ดสิบสอง สวยมาก
อันนี้ส่งขั้นต่ำห้าสิบตัวค่ะลูกค้าสี่สิบเก้าบาทถูกมากมือหนึ่งนะนะราคานี้
มันจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราคำนวณ
ห้าสิบตัวจะซ้ำกันไหมคะหนู หนูว่าไม่ค่อยซ้ำอ่ะลูกค้าเหมือนมาแบบ
ใช่
ส่วนใหญ่เหมือนมาแบบละตัวเลยอ่ะ
ใช่โอกาสซ้ำก็อาจจะเจอแค่ตัวสองตัวแค่นั้นค่ะพี่แต่ว่าที่หนูเปิดมาจะยังไม่ค่อยยังไม่เจอซ้ำนะลูกค้าราคาใช่ไหมพี่ถ้าขั้นต่ำหนูอ๋อ
นี่กั๊กไหมพรมมือหนึ่ง
ไหมพรมใช่ไหม ไหมพรมเมื่อเช้าเอ่อ แอล เจ็ดสิบสอง ราคาเท่าไหร่นะลืม สามพันสอง เอ้ย สามพันเก้า ใช่ไหม สามพันเก้า ค่ะลูกค้าค่ะ สามพันเก้า นะบูเมื่อเช้านี้ยืดขอบหมดรอรอเร็วๆนี้
หมดค่ะรอตู้หน้านะลูกค้า
ใช่ เนี่ยอ่ะอ่ะอันเนี้ย
นี่เชิ้ตขาว
เจอซ้ำหนึ่ง อันนี้จะเจอซ้ำหนึ่งนะแบบซ้ำหนึ่งนี้
อาจจะมีซ้ำลูกค้าแต่หนูว่าน้อยมากอ่ะ เนี่ยขอบเยอะ มันเป็นแฟชั่นเลยนะราคาส่งสี่สิบเก้า นี่กระโปรงมีเข็มขัดมาให้ด้วยจ้ะ มีเข็มขัดมาให้พร้อม ซื้อเป็นกระสอบราคาเท่าไหร่กระสอบหนึ่งอ่าจีนเขาค้ามาให้แล้วนะลูกค้ากระสอบหนึ่งมันสองร้อยตัว
สองร้อยใช่
สองร้อยตัวแต่หนูส่งอ่าแบ่งให้ได้ห้าสิบตัวขั้นต่ำ
ใช่ถ้า
หรือลูกค้าอยากยกไปเลยสองร้อยตัวต่อถุงเนี่ยก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะ
สวยน่ารักมาก
ใครอยากได้มากได้น้อยลูกค้าไปลุ้นได้อุ้ยแต่งานสวยจริงแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่ต้องแจ้งว่าผ้าใหม่เพราะมันงานมือหนึ่งอ่ะ
ส่วนใหญ่งานไปได้เลยลูกค้าไปได้ในราคาต้นทุนสี่สิบเก้าอ่ะ
ใช
ใช้ได้เลย
่ ตัวละบาท
ค่าส่งตัวละบาทค่ะลูกค้า ค่าส่งตัวละบาท จ่ายต้นทางเลยพร้อมของ
ที่ไลฟ์อยู่ขายยังคะงานมือหนึ่งเหรอคะ
โอ้ยตัวนี้สวยมาก
ใช่ค่ะลูกค้าเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้น้องแกะขึ้นมา
ลูกค้ากระสอบที่หนูไลฟ์อยู่หนูขอขายเป็นสองร้อยตัวนะเพราะว่าอันเนี้ยขายยก ยกถุงเลย
ใช่ใช่
งานสวยมากนี่กระโปรงค่ะ
อื
ลูกค้าเดี๋ยวหนูเปิดห้าสิบตัวก่อนนะใครอยากได้แบบห้าสิบตัว
ไม่ไม่
ก็คือมันจะมาเป็นมัดนะลูกค้ากระสอบหนึ่งสอ่งร้อยตัวเขามาเป็นมัดแบบนี้หนูก็จะยกมัดไปเลยนะ
ใช ไม่ได้ขายแยกรีวิวเนาะ
นับ อ่าไม่ได้ขายแยก แต่ถ้าอ่าถ้าลูกค้าอยากได้ลูกนี้ก็ได้แต่ว่าต้อง
อุ้ยเวอร์มาก
เอฟ ไปหนึ่งเท่ากับสองร้อยตัวนะลูกค้าเอาไหม
ใช่ค่ะอุ้ยอันนี้เวอร์มากลูกค้าดูเลย อะไรฉ่ำมากแล้วงานแบบโคตรสวยเลยอ่ะ
แล้วแบบป้ายอย่างดีถุงอย่างดีลูกค้าเป็นงานเหมือนขึ้นแพทอะเนาะ
ใช่
ขึ้นแพลตินัมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยกางเกงลูกค้า
คัดมาแล้วลูกค้าเอาจริงๆราคาถูกกว่าทางแพลตินัม
ใช่สี่สิบเก้าบาทลูกค้าราคาโคตรดีเลยอะ
เราขาย ใช่ เนี่ยสวยๆเลยเนี่ยงานป้ายห้อยคอบัว ฉ่ำ
ราคาดีมาก
มีอะไรบ้างคะวันนี้
ลูกค้าวันนี้มีงานมือหนึ่งแล้วก็งานเวียดนามนะ งานหัวหัวเลยวันนี้ ขอดูตัวนี้หน่อย
สวย อุ๊ย เป็นงานยีนเหรอ อันนี้ อะไรอ่ะกำลังดู อ๋อ ฮูดแฟชั่น
ลูกค้าใครอยากได้นะเดี๋ยวหนูเปิดรหัสห้าสิบตัวก่อนนะรหัสอะไรคะ
บอใบไม้หนึ่งหนึ่ง
บอใบไม้หนึ่งหนึ่ง
บอใบไม้หนึ่งหนึ่งค่ะ
มาได้เลย
บอใบไม้หนึ่งหนึ่งห้าสิบตัวสองพันสี่ห้าสิบลูกค้ารวมค่าส่งก็สองพันห้าพอดีคิดค่าส่งตัวละบาทถูกมากหรือมารับเองก็ได้
ใช่ค่ะ ลูกค้าตัวนี้ขออนุญาตไม่ได้เลือกนะ
ไม่ได้เรื่องนะลูกค้าเป็นงานคัด
นี่นี่
โอ้ยยีน
ยีนอย่างเงี้ยก็คุ้มนะ
สี่สิบเก้า
ใช่
มือหนึ่ง
มันก็ว่าใครมายืนอยู่เพิ่งสังเกต
นี่
นี่น่ารัก อุ้ยขาสั้นอุ้ยอันนี้ก็เวอร์มาก ในราคาต้นทุน สี่สิบเก้า มือหนึ่งลูกค้า มีงานวัยรุ่นไหมคะ อันนี้ก็ออกสไตล์วัยรุ่นนะลูกค้า
อันนี้วัยรุ่นเลยนะลูกค้า
ใช่ แฟชั่นวัยรุ่นเลย
ขอบ ขอบใดๆมีหมด
น่ารักมาก เนี่ย แขนสั้นแขนยาว ขอบกางเกงกระโปรงขาสั้นขายาวมาหมด นะคะ
กระโปรง
ต้องคอยจิบน้ำเฮ้ยอันนี้น่ารัก
เดทค่ะ ลูกค้าอย่าลืมนะคืนนี้อาทุ่มหนึ่งมีตัวละเก้าบาทแต่เป็นมือสองนะอุ้ยเสื้อยืดสวยมาก
<laughs> อุ้ยน่ารักมาก แล้วเป็นแบบว่านูนๆออกมา มีมิติ
มันจะค้านะลูกค้ามีเสื้อมีเดทมีกางเกงมีกระโปรงหนูส่งห้าสิบตัวตัวละสี่สิบเก้าบาทลูกค้าคิดไปเลยตัวละห้าสิบรวมส่ง ห้าสิบรวมส่งถึงลูกค้า
ใช่
อยากได้เท่าไหร่ว่ามาเลย
คุ้มมาก
ตัวนี้มีมีจำนวนอยู่นะลูกค้าเอาเข้ามาเยอะ เหมาเขามาเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ พรีเมียม
ใช่ ใครชอบลูกค้าต้องรีบเล่นนะ เพราะว่ามีลูกค้าที่แบบว่าเป็นสายเหมางานมือหนึ่งอยู่
ดูดิสูตรขอบ
อุ้ยน่ารักมาก
สี่สิบเก้าลูกค้า
แบบเสื้อคลุม feel แบบสไตล์สาวเวียดก็มี นะคะ ป้ายห้อย เดี๋ยวลูกค้าไม่ต้องไปยืมป้ายแล้ว
ใครไม่อยากแบบไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปซักไม่ต้องไปรีด
ใช่
เอามือหนึ่งไปได้ลูกค้าไม่ปวดหัว
งานเดท
ลูกค้าถามว่างานมือหนึ่งถ้าสั่งร้อยตัวซ้ำเจ็ดถึงแปดตัวให้เปลี่ยนไหมคะ
ลูกค้าถ้าซ้ำเจ็ดถึงแปดตัวถือว่าน้อยมากเลยนะ
ใช่
เจ็ดแปดตัวน้อยนะ
ใช่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตดูแพ็คนี้หน่อย
ถ้าแบบ รับเปลี่ยนเคมอะไรเงี้ยหนูจะขอรับเป็นแบบพวกตำหนิถ้างานมือหนึ่งหนูขายราคาเป็นตัวเนาะแต่ถ้าลูกค้าเจอตำหนิสักหนึ่งตัวเงี้ยหนูเคมให้เลยเคมเป็นตัวตัวไปลูกค้าไปเช็คเลยมีตำหนิเท่าไหร่อะไรเงี้ยแจ้งหลังบ้านมาได้เลย
ใช่ค่ะ แจ้งมาได้เลย
งานมือหนึ่งอ่ะน้อยที่จะมีตำหนิแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะลูกค้างานมือหนึ่งบางทีก็มีอาจจะมีบ้าง
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะหลุด คิว ซีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีติดไปบ้าง
อ่าหลุดคิวซีประมาณนี้แต่ถ้างานซ้ำหนูแจ้งไว้ก่อนเลยว่ามันมีแต่ว่าหนูเตียน้อยที่หนูเจอน้อยนะที่หนูเปิดอะลูกค้าแต่ว่าถ้าเป็นงานซ้ำเจ็ดแปดตัวอย่างเงี้ยหนูยังไม่ได้เคลมให้นะ นี่มีไหมพรมด้วยอ่ะโอ้ยผ่านผ่านหน้าเหรอสวยมาก
น่ารักอ่ะ
ป้ายครบ
มันเป็นงานที่แบบว่าโอ้โหเขากำลังขายกันแบบฮิตๆเลยอ่ะ
เนี่ยลูกค้า สี่สิบเก้าบาท เก้าสิบเก้ามันจะไปไม่ได้เหรออย่างเงี้ยเก้าสิบเก้าลูกค้าก็แย่งกันแล้วแบบเนี้ย
ใช่ค่ะนี่โอ้โหลูกค้าถามว่างานมือหนึ่งพอจะแจ้งตำหนิที่จะต้องเจอหน่อยได้ไหมคะมันก็อาจจะมีเรื่องแบบเหมือนที่บอกอะเนาะมันอาจจะมีหลุด คิว ซี พวกแบบว่าเปื้อนเลอะนิดนึงจุดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจุดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้อยลูกค้าแต่ถ้าเจอแจ้งเคลมมาได้เลยเพราะหนูขายราคาเป็นตัวเนาะ
ใช่ค่ะ นี่โอ๊ยน่ารัก
กางเกง
กางเกงกระโปรงก็คือสวย
ขาสั้นก็มีลูกค้ายีนก็มีนี่ป้ายครบพร้อม
อุ้ยชอบความที่แบบว่ามือหนึ่งอะเนาะหลายๆตัวคือมันติดป้ายห้อยมาให้แล้วอะลูกค้าดูสิเนี่ยเหมือนลูกค้าไม่ต้องไปยิงอะไรเพิ่มแล้วนะบางตัว
อันนี้ตัวใหญ่มากเลยคืออะไรเอ่ย
ครบ โอ้โห
เหมือนมีเสื้อกันหนาวมาให้ด้วยเนาะ
ใช่ไหมพรมหนาๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรอะ
อุ้ย ป้ายแบบดูดีมาก
เวอร์มาก feel บุนวม
อืมโอ้โหลูกค้าสี่สิบเก้าบาท
อุ้ยอันนี้ถ้าเขาโอ้โห
นี่มีอย่างนี้ด้วยสี่สิบเก้า
เนี่ยขาปนไป
ไม่เป็ดหรอกน่าจะโพลแบบ
สวยอะ เป็นแบบว่างานแฟชั่น
เออ แฟชั่น
เหมือนเขาขายกันในแอปส้มก็สามสี่ร้อยตัวหนึ่ง
ใช่ลูกค้าสี่สิบเก้าลูกค้าขายเก้าสิบเก้าคนแย่งกันนะตัวนี้
ใช่ หนูบอกเลยเนี่ยน่ารักมากลูกค้า ขายได้ แน่นอนตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยลูกค้า
มีไหมพรมผสมไปด้วย
ไม่เสียเวลาทำนะคะเอาไปคือพร้อมขาย นี่อุ้ยอันเนี้ยคือขึ้นราวแล้วปังกันทั้งนั้นอะ
ลูกค้าใครอยากได้นะเดี๋ยวดูไลฟ์ก่อนได้ เอฟ ตามหลังมาได้หรือว่าจะ เอฟ หน้าไลฟ์ก็ได้นะลูกค้าค่าส่งหนูคิดตัวละบาทลูกค้าสั่งกี่ตัวก็บวกค่าส่งไปตามนั้นเลยหนูส่งสี่สิบเก้าบาท ลูกค้าคิดง่ายๆก็คือห้าสิบบาทรวมส่งถึงลูกค้า
อ่า
ลูกค้าถามว่า สวัสดีค่ะเพิ่งมามือหนึ่งของไทยหรือเกาหลีคะ
ตึกเกาหลีที่จีนค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นงานตึกเกาหลีที่จีน
อุ๊ยสวย
เป็นงานมือหนึ่งล้วนแพ็คถุงทุกตัวติดป้ายลูกค้าแต่บางบางตัวก็ไม่มีป้ายนะแต่ว่ามีถุง
ใช่ใช่ก็คือจะใส่ถุงให้ทุกตัวลูกค้าอันนี้ที่เอามาโชว์เดี๋ยวเราก็แพ็คกลับให้
กระสอบอ่ะเขาค้ามาก็คือกระสอบละสองร้อยตัวนะลูกค้าถ้าลูกค้าอยากเล่นแบบว่าไม่ไม่อยากให้หนูแบ่งอ่ะก็คือยกไปเลยสองร้อยตัวกระสอบหนึ่งแต่หนูปล่อยขั้นต่ำห้าสิบตัว ลูกค้าจะเอาห้าสิบตัวก็ได้
อุ้ยถือว่า
ห้าสิบตัวก็คือสองพันห้ารวมส่งถึงลูกค้าเลย
ใช่ถือว่าถูกให้ต้องเรียกว่าอะไรอะ rate rate ปล่อยอะ ดีมากลูกค้าไม่เราไม่ได้ปล่อยแบบว่าเวอร์เวิร์น
อุ้ย เนี่ยทรงอย่างเงี้ยขายดีเนาะ สี่สิบเก้าลูกค้า
โอ้ยอยากจะแหวกดูแต่ดู
เนี่ยบางทีมันมีอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไปลดหลังนะแต่ว่า ไอ้พวกตัวที่มันทำราคาได้มันมีเยอะอยู่นะ
ใช่
มันสวย
เนี่ยขึ้นไม้แล้วก็คือมือหนึ่งเลยนะคะลูกค้างานใหม่ฉ่ำสวย
คิดง่ายๆเลยลูกค้าห้อยมือหนึ่งทั้งร้านเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห อุ๊ยอันนี้นี่ไงมาเป็นเซ็ตแล้ว
อุ้ยยีน อุ้ยมีเซ็ต
นี่
นี่ยีนลูกค้า
ว่าถือกระโปรงกัน นี่ลูกค้าเห็นไหม สี่สิบเก้าบาทอุ้ยแล้วเวอร์มาก
อย่างเงี้ยเซตหนึ่งก็สี่สิบเก้าบาทนะลูกค้าถ้ามาเป็นเซตมันก็จะเป็นหนึ่งชุดเลยสี่สิบเก้าบาท
แล้วดูดิ แต่งแบบ
นี่
เวอร์มาก อันนี้ห้อยเป็นเซ็ต ได้เลย
อุ๊ย
ไปลุ้นได้ลูกค้า
กระโปรงมีเข็มขัดมาให้ด้วยลูกค้า อันนี้คืองานสี่สิบเก้านะลูกค้าเป็นงานจีนนะแต่ว่าเป็นของที่ขึ้นตึกเกาหลีที่จีน
ใช่ อุ้ยหนูว่าตัวเนี้ยคือ
คือเกรดแบบว่าขายประมาณแพลตินัมอะลูกค้า
สวยๆเลยอะ
เดทก็มี
เกรดประมาณนั้นแต่ราคาเราดีหนูบอกเลยนี่ไปห้อยมาอีกแล้ว กระโปรง
ใครอยากลองก็ลองเอาไปสักห้าสิบตัวก่อน
อุ้ยสวย
ขายดีแล้วค่อยเอาเพิ่มลูกค้าถ้ายกถุงสองร้อยตัวอย่างเงี้ยเลทก็จะตก
ใช่เลย
ถูกลงมาอีกหนูปล่อยสี่สิบเก้าขั้นต่ำแต่เดี๋ยวถ้ายกสองร้อยหนูให้ถูกลงอีกนะ
ใครอยากได้เยอะลูกค้าขายแน่นอนอยู่แล้วนะมาเอาเลทสองร้อยได้นะโอ้โห
โอ้โห กุยกรายมาก
แล้วสี่สิบเก้าบาทอะ
สี่สิบเก้าบาท
ร้องนะ สี่สิบเก้าบาทเวอร์มากแม่
สวยมาก
ค่ะสเวตเตอร์ hood ลูกรีวิวหน้าเพจขายไปแล้วนะคะพี่ของผู้หญิง
นี่
อุ้ยสวยมากแขนยาว งานครอบเยอะ
แล้วผ้าดีอะไรดีมากเลยลูกค้างานเย็บดีอ่ะ
มันไม่ได้เป็นผ้าแบบว่าบางๆโหลๆอย่างนั้นนะลูกค้าเนื้อเนื้อผ้าเขาดีจากที่จับโชว์มาเนี่ย
อืม เนี่ยเสื้อยืดก็แบบ
สวยๆเลย
oversize
เออสไตล์แบบ คราปนไป
ทวิตเหรอ
นี่อันนี้ทวิต แรงมาก
มีทวิตมาด้วย
สวยมาก สี่สิบเก้าบาทลูกค้าลองดูก่อนได้คุ้มไม่คุ้มใครมองว่าคุ้มลูกค้าจัดได้เลยเนาะรหัสซี
มีใครอยากได้ถุงนี้ไหมมีใครอยากได้ถุงนี้ไหมลูกค้าแต่ถ้าอยากได้ถุงนี้หนูขอขายยกกระสอบนะสองร้อยตัวเอาเปล่า
เอฟอะไรนะ อุ๊ยสวยมาก
งานเดท
อุ๊ยเก๋มาก
ถ้าเอาพิมพ์เอานะลูกค้าเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสให้อุ้ยอันนี้เนี่ยเอาไปขายแมทคู่กัน
ใครอยากได้ยกถุงนี้
แล้วยีนสีอย่างดี
นี่
สวยมาก
ถ้ายกถุงนี้หนูขายสองร้อยตัวนะขออนุญาตปล่อยสองร้อยตัว สวยมาก
หรือถ้าลูกค้าอยากได้ห้าสิบตัวรหัสอะไรนะคะ
บอยไม้หนึ่งหนึ่ง
บอใบไม้หนึ่งหนึ่งนะลูกค้าบอใบไม้หนึ่งหนึ่ง
เออนี่กางเกงแบบว่าสไตล์แบบสเวตเตอร์ขาจ้ำงานแต่งแฟชั่นก็มีติดไป
เอาไปลงตลาดก็ได้เนี่ย
ขายมันอยู่นะตัวเนี้ย
ไม่ต้องขึ้นกองปุ๊บ
<laughs> ใช่จริงๆแล้วกองแบบแพ็คเลยก็ได้ลูกค้าบางคนเขาก็ไปกองแพ็คเลยใช่เขาจะชอบรื้อกัน
ลูกค้าอยากรื้อ
ดูแบบมันๆถ้าตามแบบว่าตลาดนัดแบบพวกเลียบทางด่วนเขาจะขายลอยทั้งร้านอย่างเงี้ยลูกค้า สวย ไปห้อย
อุ้ยนี่นี่นี่สวย
วิสีดีมาก
ไหมพรมเนี้ย
เออ ขออนุญาตดูแพ็คนี้ ใครอยากได้สองร้อยตัวแพ็คนี้ลูกค้าแจ้งได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวบอกรหัส ซี เอฟ ให้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าจะเอาลูกรีวิวคือต้องเอาสองร้อยตัวเลยสวยอะสีม่วง
เดทจ้ะ
เต็มแล้วใช่ไหม <laughs> ขึ้นกันไม่พอ
อ่ะ เดี๋ยวโชว์บนราวนะลูกค้าเดี๋ยวเปลี่ยนไปงานเวียดนามอุ้ยอันนี้ทวิตเหรอ
ใช่กำลังจะแหวกดูตัวนี้ เอาออกมาหน่อย
โอ้โหนี่ลูกค้า
เวอร์มาก
สี่สิบเก้างานฉ่ำ
มันได้อะไรที่แบบว่าเวอร์มากอันนี้อะไรอีกอ่ะอันนี้เหมือนงานเซ็ตอีกแล้วเลย
ดูเวียดมาก
อุ้ย
นี่ลูกค้าผ่าหน้าจ้ะ สี่สิบเก้าลูกนี้นะ
อ๋อไม่ใช่เซตแต่ว่าเป็นแบบอุ้ยสวย นี่ ลูกค้าสวยมาก
งานแบบว่าพรีเมียมมาก
อันนี้ขายยังไงคะ ครูบิ๊กเอ่อตัวเนี้ยจะเป็นงานมือหนึ่งแบบเกรดพรีเมียมนะคะหนูขายอยู่ที่ตัวละสี่สิบเก้าบาทขั้นต่ำเนาะหนูขายห้าสิบตัวก็จะอยู่ประมาณสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทค่าส่งหนูคิดตัวละบาทเลยเนี่ยสวยมากแต่ว่างานหนูจะคละรวมไปให้นะคะมันจะออกทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสอะไรพวกเนี้ยก็คือค้าปนกันไปหมดเลย
ขึ้นให้หน่อย ไม่แผนหมดเหรอ
เนี่ย ดูอันนี้คือสี่สิบเก้าแล้วแบบว่ามีเซ็ตออก
อ่ะ
มีเซ็ตให้ลุ้นนะคะ ยืดขอบเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะคะพี่รอเร็วๆนี้เลย
เดี๋ยวโชว์บนราวนะลูกค้า
ได้เลยค่ะมาเดี๋ยวให้ดูในราวสี่สิบเก้าบาท นี่งานเดรสนะคะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยลุ้นได้ลุ้นได้เลยเอาไปแบบว่าลงทุนสี่สิบเก้าบาทได้งานที่แบบว่าโอ้โห มันเกินราคาไปมากเกินราคาต้นทุนไปเยอะมากลูกค้าค่ะ
นี่
ตัวนี้นะ
กระเดก มีไหมพรมด้วยลูกค้า
ไหมพรมก็ออกทวิตออกเดรสออกคือรวมไปเลยรวมไปแบบจริงๆลูกค้าค่ะแล้วงานแบบว่าเขาใส่แพ็คมาให้บางตัวก็คือป้ายหงป้ายห้อยยังอยู่เนี่ยตัวเนี้ยป้ายห้อยยังอยู่เห็นไหมสวยๆเลยลูกค้านี่ก็ป้ายห้อย ทรงสวยนะคะนี่ไหมพรมตัวนี้ น่ารักมากเกาหลีเวอร์ลูกค้าขา
ที่โชว์ทั้งหมดนี่คือสี่สิบเก้าหมดเลยนะลูกค้า
ใช่ตัวละสี่สิบเก้าทุกตัว นะคะโอ้โห สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่พร้อมเสี่ยงงานมือสองแล้วบางคนมาแล้วแบบว่ายังไม่ค่อยกล้าเล่นมือสองลูกค้ามาลองเล่นตัวนี้ก่อนได้นะส่งลาวไหมส่งค่ะพี่ขา ลาวก็ส่งนะแต่หนูจะส่งฝั่งไทยเนาะแล้วก็จะมีขนส่งรับส่งต่อนะคะลูกค้าขา อุ้ยอันนี้น่ารักจับเซ็ตได้เห็นไหมลูกค้า
นี่
แบบนี้เลย
สวยนะเนี่ย
สวยมาก แอบไอนิดนึง ช่วงนี้คลอไม่ดี นี่น่ารักป้ายห้อยนะคะ ลูกค้าค่ะ ครอบก็ออกเยอะลูกค้าคือทุกแบบทุกทรงที่หนูโชว์ไปวันนี้คือเป็นตัวละสี่สิบเก้าทั้งหมดนะคะได้อะไรเนี่ยเสื้อแขนมันขยับอ่ะ ได้สี่สิบเก้าทั้งหมดนะคะแต่ว่าโดยรวมก็คือมันจะได้ลุ้นไปในกระสอบนะแต่หนูแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากได้ลุ้นแบบเยอะๆแนะนำให้เอาสองร้อย นะ
มีทวิตด้วย
ใช่เพราะว่าเนี่ยอันเนี้ยสไตล์แบบว่าไหมพรมงานทวีตอะไรพวกเนี้ยมีออกสวยมากแม่ดูได้เห็นไหม ครอบออก ที่แนะนำสองร้อยตัวเพราะว่าสองร้อยตัวมันลุ้นแบบได้เยอะกว่าห้าสิบตัวมันกว่าแน่นอนเนี่ยยีนสี่สิบเก้าบาท
เดี๋ยวแกะแค่นี้จ้ะ
สวยเวอร์นะคะขาสั้นขายาวมาหมด คือโชว์ให้ดูเลย นี่ นี่ลูกค้า สวยๆนะคะใครจะรับนะลูกค้ารหัส ซี เอฟ บอใบไม้หนึ่งหนึ่งนะสำหรับห้าสิบตัวนะใครจะรับห้าสิบตัวพิมพ์มาได้เลยหนูแนะนำเลยถ้าเล่นเล่นพรีเมียมไปเลยแม่ นะเล่นให้คุ้มไปเลยเอาพรีเมียมไปเลยสวยๆแบบนี้ งานปังแน่นอนนะคะอ่ะ
มาเดี๋ยวต่อเวียดนามต่อลูกค้าเวียดนามงาน